ในคลิปนี้ผมขอแนะนำระบบเสียง Sound Quality เน้นเสียงใสๆ เบสแน่นนัวๆ ได้ฟังแล้วติดใจแน่นอนครับ เราอยู่กับรถ Subaru Forester คันนี้ควรเสริมพื้นฐานด้วยการติดตั้งอุปกรณ์ซับเสียงให้แน่นก่อนครับ เราติดตั้งชุด Anti Vibration ของแบรนด์ Copper ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอก และยังเสริมมวลเบสเพิ่มขึ้นด้วยครับ การติดตั้งที่ถูกต้องต้องขึ้นรูปแบบนี้นั่นเอง ต่อมาลูกค้าของเราชอบเสียงใสๆสไตล์ของ Focal ก็จัดไปเลยครับ รุ่นใหม่ล่าสุด สเปคก็จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอนครับ ขนาดของ Voice Coil และ Magnet ที่ใหญ่มากขึ้น ถ่ายทอดเสียงได้ดีมากขึ้น ลำโพงทั้งหมด 6 ตำแหน่ง แบ่งเป็นชุดหน้ามีลำโพง tweeter มาให้ทั้งซ้ายและขวา ใส่ในช่องลำโพงมุมกระจกได้อย่างลงตัว และถัดมาก็เป็นลำโพงวูฟเฟอร์ที่มีไซส์ที่มีขนาดใหญ่ถึง 165 มิลลิเมตรติดตั้งแทนที่เดิมได้อย่างพอดี มาต่อกันที่ชุดคู่หลังทั้งประตูซ้ายและประตูขวา มีลำโพงเสียงกลางขนาด 165 มิลลิเมตรผสมผสานกับชุด tweeter เข้าด้วยกัน ติดตั้งกลับเข้าที่เดิมได้อย่างสมบูรณ์แบบ แนะนำเลยครับ คือตัวช่วยเพิ่มกำลังขับเสียง balance เสียงให้เข้ากันมากขึ้น ใหม่ล่าสุด Alpine M60 DSP ตอบโจทย์กับท่านที่ไม่อยากเสียพื้นที่ในการติดตั้ง ด้วยขนาดที่ Compact ประสิทธิภาพนั้นถือว่าสูงเกินตัวเลยครับ ความสามารถนั้นคือการปรับจูนเสียงของลำโพงให้เข้ากันมากขึ้น แก้ไขเวทีของเสียง และยังรองรับการต่อซับวูเฟอร์เพิ่มเติมได้อีกด้วยครับ Subwoofer Alpine S800 มีความกว้างที่พอดีกับฐานเบาะ เมื่อติดตั้งพร้อมชุดสายแล้วถือว่าสวยเข้ารูปกับตัวรถมากๆเลยครับ ในด้านสเปคนั้นก็มาพร้อมกับลำโพงขนาด 8 นิ้ว Power Amp 240 วัตต์ Max หลังจากที่ติดตั้งเข้ากับรถ Forester แล้ว เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงคันนี้กันครับ โดยรวมแล้วเซตนี้แยกรายละเอียดเสียงของเครื่องดนตรีได้ชัดเจนมากขึ้น ในย่านของเสียงสูงก็ให้เสียงที่มีความใสแบบสบายหู และย่านของเสียงต่ำก็มีเบสที่มีความทุ้มนุ่ม และทางเราได้ปรับจูนเบสเพิ่มมากขึ้น เพื่อรองรับกับเพลงที่ลูกค้าต้องการด้วยครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ให้พวกเราด้วยครับ สนใจติดตั้งโทร 023753549 Line @overhorn สำหรับวันนี้สวัสดีครับ